ข่าวดีๆมาฝากกัน โดยเฉพาะใครก็ตามที่ชื่นชอบการชมละครเวทีค่ะ
อืม ค่ะ
ละครเวทีต้องบอกเป็นศาสตร์ที่ยากมากนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าหลุดไปลืมเนี่ยไม่ได้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
นะเหมือนวันนี้นะ musical ที่น้องๆจะต้องขึ้นเวทีกัน
ถูกต้องนะคะ แต่นี้เป็นละครเวทีค่ะ เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชฟังแล้วก็ต้องรู้สึกเลยว่าอลังการแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะฉากรบอันยิ่งใหญ่ และเดี๋ยวเราไปดูว่าใครจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งละครเวทีฟอร์มยักษ์ที่ชาวไทยไม่ควรพลาดสำหรับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยหลังจากที่ซุ่มซ้อมกันมาเป็นเวลานานนะคะ ล่าสุดพ่ออีทสุประวัติ ผู้กำกับคนเก่งค่ะ ก็นำทีมนักแสดงขึ้นโชว์ให้ได้ชมกัน
ปากไฟปากปู เอ้ย ปาก ปากเสีย ปากเน่า ปากแรงตาปากจัด ปากจัด ปากปลาร้า
ต้องเข้าใจ โดยตรงกันอีกหน่อยนะฮะนเรศวรของละครเวทีกับนเรศวรซึ่งเป็นภาพยนตร์ของท่านมุ้ยนั้นอาจจะมีความดีกันไปคนละอย่างกัน
แต่ก็จะพยายามทำให้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมากนักที่จะได้เล่นละครแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อที่เห็นเนี่ยเราก็พยายามตั้งใจซ้อมกันเต็มที่นะคะ แต่ว่าเวลาที่เหลือก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด เท่าที่พ่ออีทจะทำให้พวกเราดีขึ้น
ที่ทำนี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่มาจากละครดึกดำบรรพ์โบราณจริงๆแต่พอมาทำเข้าแล้วท่านจะลืมคำว่าดึกดำบรรพ์เลยเมื่อท่านชมเมื่อสักครู่นี้ ท่านจะเห็นความฉับไวท่านจะเห็นเพลงที่เพราะแล้วดำเนินเรื่องไปโดยนักแสดงของเราที่มีความสามารถ
ละครเวทีเรื่องนี้ถือเป็นการรวบรวมคนบันเทิงจากทุกแขนงมาร่วมงานกันไว้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่ม Sornram เอส ศศิการ เบนซ์พรชิตา ตั๊กนภัสกร เด๋อดอกสะเดา ชมพูฟุตตี้ รวมถึงสองศิลปินแห่งชาติอย่าง ดรสุภชัย จันทร์สุวรรณ และมิพิสมัยด้วยค่ะ
ขออย่าเสียเวลามานั่งแนว
ตอนนี้มันเป็นนิมิตหมายอันดีที่ว่าพอมาเล่นปุ๊บทุกคนก็แห่กันมาช่วยเพราะอีกำกับแล้วก็ทุกคนก็มาเล่นไม่ว่าจะเป็นครูจากนาฏศิลป์ก็ดีครูจากฝ่าย ตลกก็มีอ่ะพี่เป็ดก็มาช่วยอย่างเงี้ยจากหมอลักษณ์เงี้ยจากโอ้หลายท่านมันน่ารักอะครับคือทุกคนมาช่วยกันแล้วแบบว่าดูดูเหมือนเรานี่แหละการรวมพลังกันเพื่อมาเล่นเพราะว่าละครเรื่องนี้ก็มันนอกจากได้เรื่องของวัฒนธรรมแล้วมันเรื่องของใจด้วย
นอกจากจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วนะคะ ผู้ประพันธ์ยังมีบทสอดแทรกความ ไปเป็นสีสันของละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปชมแบบเต็มๆกันได้นะคะ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนู้นเลยค่ะ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ใกล้ๆช่วยโปรโมทอีกนะคะ เพราะนี่เพิ่งต้นเดือนกันยา เดี๋ยวจะลืมกันไปสักก่อนแต่สนับสนุนให้ไปดูนะคะ
อืม
จะได้ความรู้เยอะเลย
ใช่ ถูก